สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียน LERDPANYA ทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะพบกับครูแก้วแล้วนะคะ กับวิชาทักษะคณิตศาสตร์นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะต่อเรื่องของการหาหรมนะคะ แต่จะเป็นโจทย์ปัญหาจากคลิปก่อนนะคะ ที่ครูให้ตัวอย่างไปด้วยกัน 2 ข้อใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เราจะมาต่อกันอีกรอบนึงค่ะ ดูซิว่ารอบนี้นักเรียนจะเข้าใจไหม ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะครูก็จะขอขึ้นเป็นตัวอย่างที่3นะคะนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการหาหรมโดยที่จะเป็นโจทย์ปัญหานะคะ ตัวอย่างที่3ของเราเขาบอกว่าต้องการจัดมะม่วง 27 ผล เงาะ 36 ผล แล้วก็ส้ม 18 ผลนะคะ ใส่จาน โดยที่ให้แต่ละจานเนี่ยฮะมีจำนวนผลไม้มากที่สุดนี่นะคะ อย่างที่ครูบอกแล้วเราจะเจอเรื่องโจทย์พวกนี้เนี่ยจะเป็นพวกคำว่ามากที่สุดนะคะ กับพวกที่ว่าแบ่งใช่ไหมคะ จะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาหรมและไม่ให้ผลไม้ในแต่ละจานปนกัน จะสามารถจัดได้กี่ผล และก็ได้กี่จานนะคะ ก็คือว่าจานหนึ่งเราจะจัดได้กี่ผล แล้วก็รวมแล้วได้ทั้งหมดกี่จานนะคะ วิธีการง่ายๆเลยในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าคำว่ามากที่สุดและเป็นการแบ่งใช่ไหมคะ เราก็จะใช้วิธีการหาหรมนะคะ ตัวเลขที่เราจะนำมานะคะก็คือ 27 นะคะ 36 แล้วก็ 18 นะคะโอเคคราวนี้ หาหรมก่อนเลยค่ะอันดับแรกนะคะ ครูก็จะขอเอาแม่ 3 ก่อนละกัน3อะไรได้ 27คะ3 9 27นะคะ3หาร3เป็น1นะคะ3หาร6เป็น2นะคะ3อะไรได้18คะ3 6 18นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องการหาหรมนะจำกันได้ใช่ไหมคะว่าเราต้องหาตัวเลขทั้ง3ตัวลงตัวนะคะ คราวนี้เราเหลือ9เหลือ12เหลือ6นะคะ เลขที่ครูจะนำมาหารอีกก็คือเลขอะไรคะ เลข3ค่ะ3หาร9เป็น3 3อะไรที่12คะ3 4 12แล้วก็3 2 6โอเค หมดแล้วนะคะ เหลือ3เหลือ4เหลือ2ไม่มีตัวไหนหารได้ลงตัวแล้วนะคะ ฉะนั้นหรมของเราก็จะคูณเป็นรูปตัว i แบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็น3คูณ3เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ9นะในที่นี้9ในที่นี้หมายถึงว่า9อะไรนักเรียนจำได้ไหม9ผลนั่นเองนะคะใช่ไหมคะใครยังมองภาพไม่ออกนะคะ เดี๋ยวครูมีรูปให้ดูค่ะ ในที่นี้มันหมายความว่าอย่างนี้ค่ะนักเรียน ครูแบ่งมะม่วงนะคะ ออกเป็นจานละ9ผล เห็นไหมคะ นี่จานละ9ผล นี่คือมะม่วงนะคะ แล้ว9ผลตรงนี้ครูได้3จาน จริงไม่จริงนะคะเพราะว่าเรามีทั้งหมดกี่ผลคะ27 ผลเห็นไหมคะเราก็แบ่ง 9 9 9 สรุปแล้ว 27 ผลครบนะคะแล้วแบ่งได้ 3 จานพอดีเลยพอเป็นเงาะนะคะเงาะครูมีทั้งหมด 36 ผลครูก็แบ่งใส่จาน 9 ผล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 ปรากฏว่าครูได้กี่จานคะ4 จานนะคะส้มเหมือนกันค่ะครูมีด้วยกันทั้งหมด 18 ผลแล้วครูก็แบ่งเป็นจานละ 9 ผล 9 ผลสรุปครูได้กี่จานคะ2 จานนักเรียนสังเกตไหมว่าจำนวนจานเนี่ยมันคือจำนวนเศษตรงนี้ที่เราหามาได้เห็นไหมคะเมื่อกี้ค่ะที่เราบอกว่า ส้มเราแบ่งได้ 3 จาน ไม่ใช่ค่ะโทษทีค่ะมะม่วงเราแบ่งได้ 3 จานเงาะเราแบ่งได้ 4 จานแล้วก็ส้มเราแบ่งได้ 2 จานนี่คือเกิดจากเศษตรงนี้ไงคะที่นักเรียนที่เราหานะคะนั่นหมายความว่าเวลาเรามาตอบคำตอบนะคะดังนั้นการแบ่งผลไม้มากที่สุดและไม่ให้ผลไม้ปนกันนะคะเราจะจัดจานได้ทั้งหมดกี่จานคะ โทษทีค่ะเราจะจัดได้จานละ 9 ผล แล้วก็ได้ทั้งหมดก็คือเราจะนำ3บวก4บวก2ก็คือเกิดจากเศษเมื่อกี้ที่เราคิดนะคะเอามาบวกกันคำตอบก็เลยกลายเป็น9เท่าไหร่คะ9 จานครูขอเขียนตรงนี้นิดนึงนะคะบรรทัดไม่พอ เข้าใจยังคะอันนี้คือการแบ่งนะคะแบ่งผลไม้ออกมาให้เท่าๆกันทุกจานนะคะส่วนจำนวนจานจะได้เท่าไหร่นั้นก็เกิดจากเศษหรมที่เราหาได้ตรงนี้นะคะอย่าลืมนะ โอเคต่อไปค่ะตัวอย่างที่4นะคะเขาบอกว่ามีเชือกอยู่3เส้นวัดได้35 49 63เซนติเมตรตามลำดับนะคะถ้าจะแบ่งเชือกให้เป็นเส้นสั้นๆให้ยาวเท่ากันทุกเส้นและ จะได้เชือกยาวที่สุดเส้นละกี่ เส้นละเท่าใดและได้จำนวนทั้งหมดกี่เส้นตรงนี้ค่ะนักเรียนแบ่งอีกแล้ว แล้วก็พูดคำว่ายาวที่สุด ว่าจะได้กี่เส้นแล้วก็ยาวเส้นละเท่าไหร่ใช่ไหมคะนี้ก็ครูก็บอกแล้วถ้าเกิดเจอโจทย์อย่างนี้เราก็จะเป็นเรื่องของการหาอะไรเหมือนเดิมเลยหรมนะคะเราก็จะนำ35 49 63คือเชือกเนี่ยมีด้วยกัน3เส้นแต่ละเส้นเนี่ยยาวเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะคะนี้วิธีการที่เราจะรู้ว่าเราจะตัดเส้นหนึ่งเนี่ยกี่เซนกี่เซนกี่เซนนะคะเราก็ต้องใช้วิธีการหาหรมก่อนอันนี้พอเราเห็นแล้วเนี่ยเราได้3 5 4 9 6 3นะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นเลข7ที่หารได้ทั้งหมดลงตัวถูกไหมคะ7อะไรได้35คะ7 5 3 5 7อะไรได้49เรียน7 7 49แล้วก็7อะไรได้63คะ7 9 63เหลือ5เหลือ7เหลือ9แล้วนะคะก็ไม่มีเลขอะไรหารได้ลงตัวแล้วฉะนั้นก็เราก็ไม่หาแล้วค่ะคำตอบของเราก็คือ7อะไรคะนักเรียน7เซนติเมตรค่ะนี่นักเรียนสังเกตไหมว่าคำตอบของหรมของครูเนี่ยจะตรงกับหน่วยที่เรานำมาหาหรมตรงนี้นะคะอย่าลืมนะที่ครูบอก โอเคคราวนี้พอเราได้7เซนติเมตรนั่นหมายความว่า35เซนที่เป็นเชือก1เส้นเนี่ย เราจะแบ่งออกเป็น7เส้น7เส้นนะคะจะได้ดังรูปอย่างนี้ดีกว่านักเรียนอาจจะมองภาพไม่ออกดูรูปวันนี้ครูมีรูปให้ เส้นหนึ่งยาว35นะคะเราแบ่ง ยาวที่สุดเนี่ย7เซนติเมตรใช่ไหมคะเราก็แบ่งเลยค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัดตัดปรากฏว่าได้ทั้งหมดกี่เส้นคะ5เส้นเห็นไหมคะพอเส้นที่ยาว49ใช่ไหมคะเราก็ตัด7 7 7 7 7ตัดแบ่งออกเป็นให้ได้7เท่ากันทุกอันแล้วก็ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าได้ทั้งหมด7เส้นเส้นที่ยาว63ก็แบ่งเหมือนกันค่ะ7 7 7 7แล้วก็แบ่งได้9เส้นเห็นไหมคะ5 7 9นักเรียนสังเกตเหมือนเดิมเลยค่ะเป็นเศษที่เราหาเมื่อกี้ใช่ไม่ใช่เห็นไหมคะ5 7 9มันคือเศษที่เรานำมาหารเมื่อกี้นะคะนั้นนักเรียนลองดูนะว่าเขาให้เราสังเกตด้วยหรมก็คือความยาวเชือกที่ยาวที่สุดที่จะตัดได้นะคะเชือกแต่ละเส้นโดยตัดได้เส้นละกี่เส้นคะ7เส้นและเศษที่ครูบอกเมื่อกี้ก็คือจำนวนเชือกที่แบ่งได้ใช่ไหมคะก็มี5บวก7บวกเท่าไหร่คะบวก9นะคะ5บวก7บวก9ก็คือเอาจำนวนเส้นนั้นทั้งหมดมาบวกกันคำตอบก็จะเป็นเท่าไหร่คะ21เส้นนะคะนี่ก็คือคำตอบโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปอีกรอบนึงค่ะดังนั้นเราจะแบ่งเชือกได้ยาวที่สุดเส้นละ7เซนติเมตรนะคะแล้วแบ่งได้ทั้งหมด21เส้น นะคะนี่คือคำตอบนะดูจากโจทย์โอเคผ่านไปแล้วตัวอย่างนี้นะคะต่อไปเป็นตัวอย่างที่5ก็จะยากขึ้นค่อยๆดูนะคะตัวอย่างที่5เนี่ยจะไม่เหมือนแบบเมื่อกี้แล้วนะให้นักเรียนลองดูนะถ้าเกิดนักเรียนเจอโจทย์เรื่องนี้วิธีการต้องทำแบบนี้เท่านั้นนะคะ เขาบอกว่ากระดาษแข็งกว้าง63ยาว90ต้องการตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้านักเรียนเจอโจทย์นี้นะคะคำว่าตัดกระดาษให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็มีขนาดเท่ากันไม่เหลือเศษเขาถามว่าจัตุรัสนี้จะมีความยาวด้านละกี่เซนและได้ทั้งหมดกี่แผ่น วิธีการเหมือนเดิมค่ะเราก็จะใช้วิธีการหาหรมเหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่าวิธีการนี้อาจจะไม่เหมือนอย่าง2อันแรกที่เรากล่าวมาแล้วอันนั้นคือการแบ่งใช่ปะแต่อันนี้มันเป็นการตัดกระดาษจากสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงนี้นะคะเอาอย่างนี้เรามาหาหรมก่อนนะคะในเมื่อเรารู้ว่าเราต้องหาหรมใช่ไหม63 90ครูก็ขอใช้แม่3ก่อนนะ3 2 6 3 3 หาร 3เป็น1 3 3 9 30 21 30ก็ขอใช้แม่3ก่อน3 7 21 แล้วก็3หาร3เป็น1แล้วก็0เหลือ7เหลือ10ไม่มีแล้วฉะนั้นหรมของเราก็คือ3คูณ3เท่ากับ9ตรงนี้รู้ไหมคะว่าหน่วยคืออะไรก็คือ9เซนติเมตรเห็นไหมหน่วยหรมที่เรามาหากับหน่วยคำตอบต้องเหมือนกันนะคะนักเรียนคราวนี้9เซนติเมตรนี่มันหมายความว่ายังไงนั่นหมายความว่าแบบนี้ค่ะนักเรียนเอามาดูรูปกันดีกว่าจะได้เข้าใจ ยาวของเราเนี่ยเมื่อกี้เราบอกว่ายาวเท่าไหร่นะคะ ยาว90ใช่ไหมคะกว้างเท่าไหร่คะกว้าง63กว้าง63 63นะคะแล้วเราบอกว่าเราเนี่ยต้องตัด9เซนติเมตรนั่นหมายความว่าอย่างนี้ค่ะเราจะตัดออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ9ด้านละ9แบบนี้ นะคะยาวด้านละ9มันจะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านทั้ง4ด้านเป็นไงคะเท่ากันนะคะคราวนี้เวลาตัดมันหมายความว่าไงครูก็ตัดเลยค่ะนักเรียนอย่างนี้นะอันนี้ให้นักเรียนดูรูปคร่าวๆก่อนนะ ครูก็จะแบ่งเลยปึ๊บ ตัด9ตัด9ตัดเวลาตัดก็อย่างนี้เลยค่ะนักเรียนตัดปึ๊บ9 9แล้วก็9วัดมา9เซนติเมตรวัดอีก9เซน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 อย่างนี้ นะคะให้ครบกี่แถวคะนักเรียน เพราะว่าตรงนี้มันคือ90ใช่ไหมคะเวลาเราแบ่งมันก็ต้องได้10ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็10 9เซน9เซนครบ10พอดีถูกไหมคะ10แถวอันนี้อาจจะเบี้ยวนิดนึงนะคะเดี๋ยวครูมีรูปที่สมบูรณ์มากกว่านี้แต่อันนี้ให้นักเรียนลองดูก่อนว่าวิธีการทำมันคือลักษณะแบบนี้นะคะเราตัด9 9 9 10พอด้านกว้างเราก็ต้องตัดเท่าไหร่เหมือนกันคะ9นี่ค่ะสับเลย9ให้ได้กี่แถวคะ ให้ได้7แถวผ่านไปแล้ว1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 7แถวครบพอดีอาจจะไม่ตรงสักนิดนึงเดี๋ยวนะ ตึ๊บ 1 2 3 4 5 6 7โอเคครบ นะคะคราวนี้เราเรียนลองดูค่ะเราก็แบ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วมันจะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆตรงนี้ค่ะนี่ฮะเนี่ยเล็กๆเดี๋ยวครูไฮไลท์ดีกว่า เนี่ยค่ะนักเรียนสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆอันนี้อาจจะไม่ตรงนะแต่วิธีการคือครูจะบอกว่ามันเกิดลักษณะแบบนี้คือพอเราได้คำตอบหรมเนี่ยเรารู้แล้วว่าเราต้องตัด9เซนเราก็ตัดเลยค่ะ9เซน9เซน9เซนใช่ไหมคะพอ9เซนตรงนี้เนี่ยนักเรียนเราลองดูเนาะว่าคำตอบที่ได้เนี่ยมันจะเป็นยังไง มาดูรูปจริงๆของมันเลยดีกว่าค่ะรูปจริงๆของมันคือตรงนี้ค่ะนักเรียนรูปจริงๆนะคะ รูปจริงๆนักเรียนลองดูค่ะ รูปจริงๆของมันได้แบบนี้นะคะ สังเกตไหมคะว่าเหมือนกับของครูเลยแต่ของครูค่อนข้างที่จะไม่ตรงใช่ไหมคะแต่อันนี้คือครูก็เอามาให้นักเรียนดูว่าลักษณะมันจะเกิดแบบนี้นะคะคราวนี้อย่างที่ครูบอกว่าเล็กๆตรงนี้ค่ะนักเรียนนี่ที่เราได้นี่คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสซึ่งยาวด้านละเท่าไหร่คะด้านละ9แล้วถ้านักเรียนลองนับซิว่ามันมีทั้งหมดกี่ลูก เราก็จะตอบเท่าไหร่คะ เท่าไหร่เอ่ยลองดูนะคะนักเรียนลองดูถ้านักเรียนไม่อยากนับนักเรียนก็ลองดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 1 2 3 4 5 6 7คำตอบก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะ70ถูกไหมคะ70นี้70ตรงนี้มันมาจากไหนนักเรียนครูขอย้อนกลับไปดูตรงนี้นิดนึงค่ะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันยาวด้านละ9แล้วเศษตรงนี้ล่ะครูในครูบอกว่าเอามาบวกกันก็จะได้จำนวนแผ่นหรือเปล่าไม่ใช่แล้วค่ะนักเรียนจำนวนแผ่นตรงนี้เกิดจากการเอาเศษตรงนี้เลยค่ะมาคูณใช่ไหมคะเมื่อกี้เรานับรูปแล้วได้70เห็นไหมคะเศษที่เหลือ7กับ10พอเราเอามาคูณกันมันก็ได้70ถูกไหมคะนี่ เห็นไหมคะจากรูปนั้นเศษตรงนี้มันจะเป็นโจทย์พิเศษอย่างหนึ่งเลยครูบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดเจอโจทย์รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้เราจะไม่นำเศษมาบวกแล้วนะนักเรียนถ้าเกิดว่าจะหาจำนวนแผ่นแต่เราจะนำเศษมาทำอะไรกันคะเอามาคูณกันไม่เหมือนการแบ่งกลุ่มใช่ไหมคะถ้าการแบ่งกลุ่มเนี่ยเศษที่เหลือเนี่ยเราจะเอามาบวกกันแล้วจะได้รู้ว่าจำนวนได้ทั้งหมดกี่กลุ่มหรืออะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบเนี้ยถ้าเกิดเขาถามจำนวนแผ่นเราก็ต้องเอาเศษมาคูณนะคะเดี๋ยวครูจะสรุปให้นะตรงนี้นะ อันนี้เขาบอกว่าข้อสังเกตเหมือนเดิมเลยหรมก็จะเป็นความยาวที่สุดของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เราจะตัดได้แต่ละด้านซึ่งยาวด้านละเท่าไหร่คะยาวด้านละ9ถูกไหมคะแล้วก็ตัดกระดาษตามแนวกว้าง63เซนติเมตรซึ่งจะแบ่งได้กี่ส่วนเมื่อกี้ที่เราทำกัน7ส่วนถูกต้องค่ะ ตัดกระดาษแนวด้านยาว90เซนก็แบ่งได้กี่ส่วนคะแบ่งได้10ส่วนเท่าๆกันนะคะจะได้กระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใหญ่ที่สุดซึ่งมีขนาดเป็นไงคะ ใหญ่ที่สุดกี่ตารางก็คือเอา7คูณ10นะคะจะได้ทั้งหมด70แผ่นนั่นเองโอเคนะคราวนี้เราพอจะเข้าใจใช่ไหมคะว่าถ้าเกิดเจอโจทย์สี่เหลี่ยม ผืนผ้าหรือจะตัดอะไรก็ตามแต่ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเศษที่เหลือตรงนี้ต้องเอามาคูณนะคะแต่อย่าลืมนะไม่ใช่ครูแค่บอกว่าหาคำตอบเอามาคูณกันอย่างเดียวเลยนักเรียนต้องถามต้องดูโจทย์ด้วยว่าโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามจำนวนแผ่นหรือโจทย์ถามความยาวแต่ละด้านยาวเท่าไหร่นะคะอันนี้นักเรียนต้องดูด้วยโอเคคราวนี้เรามาสรุปกันอีกรอบเมื่อกี้นะคะเราก็จะได้ว่ายาวด้านละ9เซนติเมตรตรงนี้ก็คือโจทย์จากหรมที่เราหาได้ถูกไหมคะอันนี้กระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดที่แบ่งได้ทั้งหมดกี่แผ่นก็ตอบเลย70แผ่นนะคะ คราวนี้นักเรียนครูมีการบ้านให้ทำค่ะ นี่แหละ 3 ข้อพอจากที่ครูสอนตั้งแต่คลิปที่ 1 มาแล้วก็มาคลิปนี้นะคะสำหรับเรื่องของโจทย์ปัญหาหรมนะคะลองดูซิว่านักเรียนจะลองทำได้ไหมนะคะคราวนี้นักเรียนลองดูนิดนึงครูขอเน้นข้อ 3 นิดนึงค่ะข้อ 3 จะเหมือนตัวอย่างที่ 5 เมื่อกี้เลยนะคะว่า ผ้าผืนหนึ่งกว้างเท่านี้ยาวเท่านี้นะคะต้องการตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้โดยไม่ให้เหลือเศษจะตัดได้มากสุดกี่ผืนกี่ผืนนะคะนักเรียนโจทย์ถามกี่ผืนและก็ยาวด้านละกี่เมตรนะคะอย่าลืมนะว่าหรมที่เราหาได้เนี่ย จะมีหน่วยเป็นอะไรทันทีมีหน่วยเป็นเมตรทันทีเพราะว่าหรมเรานำ75 เมตร125 เมตรมาหานะคะส่วนเศษที่เหลือก็อย่าลืมเราต้องเอามาทำอะไรคะเอามาคูณก็จะได้เป็นจำนวนผืนนั่นเองอันนี้ครูก็ขอ ใบ้ให้นิดนึงแค่นี้นะสำหรับข้อ 3 ส่วนข้อ 1 ข้อ 2 คิดว่านักเรียนน่าจะทำได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ให้นักเรียนลองทำดูนะคะว่ามันเป็นโจทย์ปัญหาที่ครูให้มานะคะจริงๆมันมีหลากหลายนะคะเรื่องของโจทย์ปัญหาหรมเดี๋ยวครั้งหน้าครูก็จะขึ้นเรื่องใหม่นะคะเป็นโจทย์ปัญหาครนบ้างนะคะโทษทีนักเรียนหรมครนที่เริ่มสับสนนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะทำเรื่องโจทย์ปัญหาครนกันนะคะว่าเราจะเจอลักษณะโจทย์แบบไหนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ